บริษัทเฮียเบี้ยวโปรดักชั่น ภูมิใจเสนอ ซาโบ้คนโตในป่ายาง
ไหมนายชัย เมื่อคืนฝนตกหลับดีไหม โอ้ยก็ฝนตก ก็เลยมาดูว่าเช้าเช้ามันเป็นยังไงกันเนาะฝนตก
เออ เดี๋ยวจะให้อาหารวัวแล้ว
อ๋อ
ทำอาหารวัว
โอ้ตื่นพอดีเนาะ
นอนเล่นดูข่าว
อืมอ๋อตื่นแสดงว่าตื่นนานแล้ว
มาแล้วตีสี่ตีห้า
อืม
ตื่น ไงแต่เช้าสบายดีฝนตก
สบายดีแล้วอากาศดีแล้วฝนตก
ตกน้อยไหม
อืม เช้าเช้าทำอะไร
สภาพก็หั่นอาหารวัว ต้นกล้วย
อืม
ให้อาหารไก่หั่นหญ้าหั่นอะไรผสมอาหารไก่
อืม
นี่แหละ
เมื่อคืนฝนตกอากาศมันอบอ้าวนะเช้าก็เลยมาสำรวจหน่อยไหม
อืม นี่แหละ
ว่าจะอืมเดี๋ยวสักหน่อยจะไปดูไอ้โบ้ดูเหมือนกันแหละ
เออ
อืม ไอ้ต้นไผ่นี่ทำอะไรเนี่ย
นี่ทำรั้วบ้านพี่เหรอ รั้วเก่ามันหักหน้าบ้าน
อ๋อไอ้ประตู
ตูอะไรรั้ว <coughs> ไม้ไผ่
รั้วรั้วเลย อืม เอาไปตัดไหน
ตัดตะวันนี่แหละที่ที่ตัดวันนั้นน่ะที่ไปตัดทำสวนกล้วยนะ
อ๋อ อืมอืมอืม เป็นค่อยไป เช้านี้ก็น่าจะสดใสนะเพราะว่ามัน
เออน่าจะโอเค
อบอ้าวมาหลายวันแล้ว
เดี๋ยวหาหาจับ กิ้งก่าแล้วเนี่ยแดดแดด
อืม
<laughs> มาก้อย
ฝนมันก็ไม่ได้แรงมากแต่ก็มันก็ทำให้มัน เย็นขึ้นมาหน่อยนะ
อืมมันก็ดีหน่อยแหละ
อ่า
ฟ้าร้องแล้วเกินนึกว่าจะตกหนัก
แล้วจะเริ่มงานตอนไหนเนี่ยไปให้อาหารวัวอาหาร
เดี๋ยวให้แล้วเนี่ย
นี่ เหรอ เอาคิดว่าว่างถ้าว่างจะพาขับรถไปทางซาโบหน่อย
โบ ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวมาให้
เอองั้นก็ไปก็ดีเหมือนกันนะ
อัน ไป เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปเดี๋ยวงั้นให้นายชัยเตรียมตัวเดี๋ยวไปดูซาโบหลังฝนตกชีวิตหลังฝนตกมันอยู่ยังไง เราก็อยากรู้ ไหว
นอนเอาประเทศให้ดิ
ก็ไอ้
ปวดลุก
ไก่อันลวงมันเนี่ยก็ได้รือจริงเนี่ย
ลง
โคผสมอย่างบ่
เอาลง
พวกโก้เลยเนี่ยเนาะ
ผู้ปูนะ
มาดู ซาโบเป็นห่วงเป็นใยฝนตก
อืมไปไหนวะ
ไปไหนไม่รู้นอนในหมู่บ้านหรือเปล่า
น่าจะ
พานาชัยมา
อืม เห็นแต่ที่นอนมัน
อืมก็เคยอยู่กินด้วยกันอยู่บ่อยๆเนาะแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยหลังฝนตก มานอนกระท่อมอยู่กลางป่ายางคนเดียว
เออ
หลังฝนตกเป็นไงเนาะ
ไปไหนนี่
เช้าก็เหมือนกันไหนเดินสำรวจนายชัยดูเห็นมันไหม
เข้าป่าป่ะ
เมื่อเช้าตื่นมาก็หลังฝนตกก็ ไปดูนาชัยนาชัยเป็นไงเนาะฝนตกเราจะไปไหนที่ไหนอากาศก็สดชื่นอยู่ เช้าเช้านี้
ไม่เห็น
อืม
ยืนขามันไหวเมื่อกี้
เนาะเออ ใช่
โอ้ย
อยู่ในหมู่บ้านแล้วเมื่อวานมันเข้าหมู่บ้านนะ
บอกเออเข้าอยู่หมู่บ้านมันไม่อยู่หมู่บ้าน
เออ ไปงั้นเราก็ไปทางหมู่บ้านหน่อยก็ได้ กระท่อมน้อยในป่ายางของซาโบ
บรรยากาศ ยอด
ปะเราไปดูในหมู่บ้านว่ามันอยู่ในหมู่บ้านหรือเปล่า
มาอยู่หมู่บ้านเลย
เนาะ
โบซาโบ
พา น้าชัยไปหาซาโบถึงสวนยางคิดว่านอนที่สวนยาง นอนอยู่นี่บอกเมื่อคืน
พ่อแม่พ่อแม่
อ๋อแล้ววันนี้จะออกไปไหน
ไป บ้านพ่อยอ๋อย
ไปรับงานอยู่นั่นบอก
เออไปทำเหล้า
อ๋อ
ทำเหล้ารับเหล้า
เมื่อคืนฝนตกลมกันโชกแรงพี่ก็เป็นห่วงว่าซาโบมันอยู่ยังไงเนาะ
แล้วลม
เมื่อเช้าพี่ก็เลยไปหาน้าชัยก่อน พอน้าชัยเออเป็นไงเจอฝนเจอฟ้าผ่าเจอ ฟ้าคะนอง ที่อยู่ที่หลับที่นอนเป็นยังไงเนาะเพิงเปลียวไหม ก็เลยมาดูหาซาโบต่อนี่แหละ น้าชัยวันนี้ก็ทำรั้วแล้ว
วันนี้น่าจะยังมั้ย
อืม
เดี๋ยวหา ตัดข้างหลังก่อน
เฮ้ยซาโบ อ๋ออรุณสวัสดิ์
ครับอรุณสวัสดิ์ครับผม
อืม พี่ก็เป็นห่วงเนาะฝนตก ว่ายังไงเนาะ
บ้านก็ผุ
มึงไปจับกบบอกคืน
ตบก็ผุ ตบผุแล้ว
อืม
เอ
นี่แหละซาโบทำไม่ได้อยู่ป่าก็เข้าบ้านก็ประมาณนี้แหละ
อ
เช้านี้ก็ฝนตกเนาะมันก็ เย็นสบายหน่อยใช่ไหมอากาศสดชื่นหน่อยแต่เป็นวันปกติในร้อนอบอ้าวเนาะ
ร้อนร้อนจริง
อืม
ร้อนตับ
วันนี้ซาโบก็ช่วงสายๆก็จะไปรับงานต่อเติมบ้านเขาเนาะใช่ไหม
เราเรา
เออทำเล้า
ทำข้าว
อ๋อ
ข้าว
นี่เข้ามาในหมู่บ้านครับเมื่อปกติแล้วซาโบจะอยู่ที่สวนยาง ไหนซาโบกับน้าชัยมาใกล้ๆกันหน่อยนี่มันเป็นยังไงเนี่ย
เจอนาน
นี่นี่นี่ครับ
ของแท้
เออ
ของแท้ของแท้เลยครับนี่
แท้แน่นอนไม่ใช่
เออ
อืม
ของปลอม
เลนอนเนาะ
ก็ วันนี้ก็หลังจาก ฝนตกมาเยี่ยมถามไทยถามข่าวกันเมื่อเช้าก็เป็นห่วงเป็นใยกันก็ เอา วันนี้ก็คงจะได้สายๆจะได้ไปทำหน้าที่ของตัวเองนะชัยก็จะไป
อืม
ดูวัวดูอะไรของแกล่ะ ซาโบจะไปทำเล้า
เปิ้ลใน ใบไม่คู่บ่
นะ
วัวแล้ว
ซาโบจะไปทำเล้าใช่ไหม
ครับก็ไป ยกเราทำเราครับ
กี่วันเมื่อวานทำแล้วใช่ไหม
วันเปลี่ยนสังสีให้
อ๋อไอ้ที่เซลนี่เหรอ
ตรงนี้ ครับ
อืมเมื่อวานขึ้นเปลี่ยนสังสีวันนี้ไปทำเล้า
ไปทำเรา
นี่แหละชีวิตจริงๆของซาโบละ
อยู่นิ่งไม่ได้ครับ
อืม
ไม่มีตังค์ใช้
อืม
ลน
ชีวิตเราไม่ได้สวยหรู
เช้ายันค่ำ
perfect เหมือนคนอื่นเนาะ
เงินก็โดนละ
อืมบางวันเราก็กรีดยางจังหวะไหนกรีดยางก็กรีด
ยางแพงไงช่วงนี้
วันไหนไปช่วยงานเขาในหมู่บ้านทำรั้วฉาบปูนทำบ้านต่อเติม
มันมีคนจ้าง
หรือวันไหนที่มีงานอดิเรกเราก็ไปเสียการทรงตัวหน่อยใช่ไหม
การเชียงตนไหนไหน
เออ
ลอง
เออ
เอาวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีทั้งน้าชัยแล้วก็ซาโบ
โอเค
อนุญาตเด้อหลวงพ่อ
อืมปัดเหลว
นี่ช่วยโบครับ
อ๋ออย่างนั้น
โอ้ย กันยังติดมันมา
เออ
บินบาท บินกันเยอะ
จบเลยนะ
ที่เสีย
เออไม่ที่
จบเลย
นะ
ที่เองฮัดจะบ้าฮัดกี่บะ
จบ จบเลยทีมให้จำดวงชาติเลย
เออจีน่ะเลย
โอ้ไปเลย
เออมึงจะทับ
เลยฮัดกี่ด้วย
เออเออเดี๋ยว
ยี่เลย
นี่ฮัดเอ้า
ดูก่อน
เอ็มเบียร์ยัง
เออเจ๊ที่ไหน
ฮัดไหนฮัดฮัดเอา
อยู่ไปเฮ้ย
เดี๋ยวมึงเอ็มจีนให้ที่จีนไหนชาละ
ไหนฮัด
เออเออ
ไปดูสวนกล้วยด้วย
นี่คือเราจีน่ะตู้เบรก มาไป
นะ
ฝนตกเมื่อคืนนึกว่าแต่จะแรงจนท่วมวะคัน
อืม
อืม
ท่วมก็เออ
เออให้ไปสปาแล้วซี่ให้
เออพอให้ไปเพคือเมียกันจะไปเนาะ
อืม
เออ
คนเมียคนเมียเลยไป
ไอ้กยาลงไฟคลั่ง
เมีย
เออ
ใจบนถนนเฮ้ยเสียงคลุ่มคลุ่มจะไปพอไร
เสียซ่อมหลังให้เลื่อมพื้น
เออ
นำให้
ไม่ไป
พอไรนำให้แล้วก่อน
ไปได้เมียเลยนี่นี่
เออ ไปถ่ายคลิปอยู่นู่น
เดี๋ยวพาไปดูสวนกล้วยหน่อย
ด้วยใด ด้วยใด
กล้วยที่ปลูก ปาน
อืม
นี่แหละ เด็กผลแล้ว
อ่ะเช้านี้มาแวะเยี่ยมสวนกล้วยของยายโตหน่อย
เออ
พาน้าชัยมา ตอนนี้ผลงานของน้าชัยแหละ
เออ
ดูสวนกล้วยยายโต
คือแล้วคือแล้ว
นี่พอได้น้ำฝนมันก็ดูสดใสนะ
เออ
อืม
น้ำลงเยอะๆเดี๋ยวปุ๋ยมันลง
ใช่
ต้องกลัว
หลังจากร้อนอบอ้าวมาหลายวันเจอฝนก็ ดูชุ่มฉ่ำหน่อย ดูมีชีวิตชีวานะต้นกล้วย
อืม เดี๋ยวไป
อืม
เอาปุ๋ยบ้านที่บัมมาใส่ปุ๋ยคอก
อืม
ต้นละ ปุกกีปุกกีปุกกี
ดูหญ้าตรงนี้เมื่อหลายวันที่แล้วมันแห้งจนมันตายหมดแล้วเนี่ย
แรง
พอเจอฝนนี่มันเออเริ่ม สดชื่นดูสดชื่นขึ้นนะ ต้นกล้วยไม่ตายเนาะ
น้ำ ไม่ตายแล้ว โอ้ใบตายเลย
อืมก็เพราะความร้อนไง
อืม
ใบมันก็ตาย
เดี๋ยวฝนมัน
ก็ผลงานของน้าชัยเขาละเนี่ย น้าชัยเป็นคนปลูก
ยังไม่ถึงปีหรอก
เออ
มัน เจ็ดเดือน
เออประมาณนั้นแหละ
ถือละเดี๋ยว เอาปุ๋ยมาลงยังไม่ได้ลงปุ๋ยเลยต่างคนต่างไป
เอา เดี๋ยววันนี้น้าชัยเรานัดกับซาโบที่บ้านเนาะเดี๋ยวเราไปรอซาโบที่บ้านดีกว่าเนาะ
โอ้มีอะไรเอาฝากมั้งเลย
ไป ซาโบไปซื้ออะไรไม่รู้ร้านค้า ให้น้าชัยกับผมกับเฮียเบี้ยวเนี่ยไปรอที่ บ้านเฮียเบี้ยว
โอ้ดอกคูณสวย
โอ้ดูไปสัมผัสดอกคูณหน่อย ดอกคูณสวยจริงๆเลย
งามงาม โอ้ดอกแคก็มี เฮ้ยดอกแคป่ะ
เนี่ยดอกแคผมเก็บบ่อยๆดอกแคเนี่ย โก้ไปผัดกินอร่อยเด้อเนี่ย
บุกกินปลูกเยอะๆปลูกอีกต้นสองต้น โอ้ดอกคูณ
โอ้เย็นนี้ต้องมาเก็บอีกนะนี่ดอกคูณสวยไหมครับ
อืม ใส่สงกรานต์แล้ว คูณมาแล้ว โอ้โห
อืม สวยงามนี่ สวยงามพระรามเก้า
เนี่ยไว้อย่างงี้เลยต้นคูณสวยละ
สวยมาก
งามงาม ดอกคูณกำลังจะบานแล้วเนาะ โตได้อะไรกับข้าวกันเนาะ โอ้ เลย
อ๋อซาโบมาแล้ว เช้านี้จะได้คุยกับซาโบหน่อยละ หลายๆเรื่อง จากที่ไม่ค่อยได้เจอเจอกันนานก็เอออยากคุยกันหน่อยเช้าเช้าเนาะก่อนที่จะไปทำงานก็คุยกันหน่อย
รวยโบ
เออ
อ๋อกล้วยนะใช้ได้กล้วยมาจากไหนโอ
อือ้ รถหลังบ้านเลยโตเลย
ธรรมชาติเลยนะเนี่ย
ยอดเลย
ธรรมชาติเลยสุกคาต้นเลย
อืม
มันวันนี้ฟรีเนี่ยวันนี้
อืม
อืม
หลังบ้าน
บ่ได้นี่
อืม
ชม
ลองดีเนาะ
เปล่งปลั่งดีนะเล็ก
ใช่ใช่ถ้ากล้วยธรรมชาตินะมันอืมอย่างเงี้ยมันกินรสชาติมันจะดีนะ
ๆอร่อยมากเลย
ถ้ากล้วยเราแบบเขาปลูกแล้วเอาไปบ่มนี่
บ่มไม่อร่อย
ใช่
ที่สุกคาต้นเลย
เออ
ที่ไปจอง
วิถีของซาโบกับน้าชัยวันนี้
แม่แม่ขโมยจะเจ้า
ไปโดน
ปลาเมียเลยชอบบุใบเนี่ย
อืม
อืม
เจ๊รู้เชื่อนู่นเนี่ย
เจ๊เลยนะ
เออเหมือนกัน
อ๋อตรงนี้เป็นขุยมดนะ
มดมันรู้ไงฝนจะตกมันขึ้นมา
เออก็เลยยายโตบอกว่าเอา ยามาใส่มาฆ่ามันหน่อย ก็เดี๋ยวสักหน่อย
โอ้ในซอดาวแล้ววะ กระโปงเลย
จะจัดการให้ยาอยู่โพลีดอนก็มีอยู่ อืม
เอ๊ะ
เอานั่ง
เดี๋ยว ลาดเลย
โอ้ไม่ได้มานอนเตียงนี่นานแล้วเว้ย
เออเอานั่งก่อนสโบ
โอ้ไหม
นี่แหละเพื่อนกับอีอะไรให้เนี่ยพูดพูดได้ใช่ปะมันไม่ตายหมดหรอก
ผมอยู่ในดินนะ
มันมันอยู่ใต้ดิน
อืม
เราเอา
โรยบ่อยๆอ่ะ เอาน้ำหมักอ่ะ
อื
น้ำหมักอย่างนี้นะ
มนี่นี่นี่
ไม่ยังไงป่ายางขึ้นทำบ้านไว้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วขึ้นบ้านแล้วเรียบร้อย
บอก
อืม
ครับ
อุ้ยมันไม่บอกเลยเว้ย อ๋อ
โอ้ยมัน จำอะไรไม่ได้ขนาดไอ้พ่อคุณยังมันไปไปเลยไปได้บอกเลย
เออ
ตอนกินอยู่กับคุณ
อืม
อยู่ตรงนี้มันยังไม่ได้ไปบอกพ่อคุณเลยว่าเอ้าลืมพ่อคุณได้ไง
เป็นไรแล้ว
เออเอ้า
เดี๋ยวเราไปถล่มบัลลังก์
พอดีวันนี้อยากรู้เรื่องอะไรบางอย่างเกี่ยวกับซาโบก็คือผู้คนหลายคนเขารู้จักซาโบแล้วแต่รายละเอียดที่มาที่ไป รายละเอียดส่วนตัวนะประวัติส่วนตัวเป็นมายังไง วันนี้ก็เลยถือโอกาสอยากถามซาโบเหมือนกัน แต่อยากได้คุยกับน้าชายด้วยซาโบจริงๆเป็นคนที่ไหนยังไงเกิดที่ไหนครับ
เกิดอยู่ห้วยทับทัน
ห้วยทับทันศรีสะเกษนี่ใช่ไหม
ศรีเกต
อืม
ห้วยทันศรีเกต
แล้วมาอยู่ที่บ้านหนองแคนตรงนี้บ้านหนองแคนหมู่แปดหนองเพชรล้อมสำโรงทาบนี่มาอยู่ได้ยังไงมาตั้งแต่กี่ขวบ
มาตั้งแต่ป ปสามครับ
อืม
สามประมาณแปด
สิบขวบ
สิบ
ประมาณนั้นนะเก้าขวบสิบขวบ
เจ็ดปหนึ่ง
ประมาณแปดขวบเก้าขวบ
เจ็ดเจ็ดปหนึ่งปสองแปดเก้า
เก้าขวบ
เก้า
เก้าขวบอืมก็มาอยู่ตาม
มา
มันตัวเล็กๆอยู่มาเนี่ยเออ
พ่อตามแม่ใช่ไหม
ครับ
ตามมาอยู่
มาอยู่นี่
อืม
พ่อแม่
ตอนนี้ พ่อแม่ยังอยู่ไหม
พ่อพ่อเสียแล้ว
พ่อเสียแล้วเหลือแต่แม่อยู่เหลือใช่ไหม
เดี๋ยวเหลือแต่แม่
แม่เหลืออยู่ครับ
อืมอืมอืม
เหลือท่านอยู่
เออ เป็นคน
อยู่
หนองแคน
เอาเป็น
เออแต่แต่แต่หน้าเป็นคนทุกที่นะ
อยู่น้องแคน
อืม
เออเป็นคนทุกที่เลย
แล้ว ถามโทษตอนนี้อายุเท่าไหร่สับโบ
นี่มันห้าสิบแล้วครับ
โอ้ห้าสิบแล้วบอก
มันน้องมันเกิดหนึ่งหนึ่ง
ซาโบ
หนึ่งเก้าอ่ะ
คน
หนึ่งหก
เฮ้ยหนึ่งหก
ห้าสิบเอ็ดแล้วแบบ
คือ มาช่วงแรกๆเลยก็มารู้จักน้าชัยเลยใช่ไหมช่วงนั้นช่วงใหม่ๆ
รู้ครับเด็กก็เล่นอยู่แถวเนี้ย
เล่นอยู่แถว
อ๋อ
แต่ก่อนเราก็อยู่แต่บ้านเนี้ยบ้าน
เนี้ยครับ
อืม
หาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเล่น
ยายโตและเราแต่ก่อน
ใช่
ยิงจิ้งกงจิ้งกาหา
เป็นเด็ก
อืม
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแต่ก่อน
อืมอืมอืม
นะก็อยู่ปห้าปหกก็มาปสี่
แล้วการศึกษาอะไรได้ไม่ได้เรียนเลย
ไม่ได้เรียนอะไรครับ
จบ
เรียนมาอยู่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้จบสูงป
จบอะไรป สี่หรือปหก
ปสี่ปสี่
จบปสี่โอ้
โรงเรียนมีแค่ปสี่บ้านนกแคน
ชีวิต
ตรงว่าห้าหกก็ไปบ้านป้าน้องว่า
ว่า
ไปคนนี้
ชีวิตการทำงานก็ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ไปเรื่อยครับมีอะไรก็ทำไปเรื่อยครับ
อืมมีงานตรงไหน
มีแรงทำก็ทำไปเรื่อย
ถ้าถ้า
ไม่อยู่นิ่งครับ
ถ้าตอนตอนนั้นน่ะนักมวยอ่ะถ้ามันเป็นเดี๋ยวนี้เนาะเราลุ่งแล้วเนาะ
อืม
เอาเอาซาโบเคยต่อยมวยเหรอเคยต่อยมวยบ่
เรารวยแล้วสามคน
อืม
เอ้า
เคยผ่านมาอยู่
ที่เราไป <laughs> ผ่านไปถล่ม
อืม
โอ้
อยู่แต่ก่อน
เป็นไงประวัติต่อยมวยี
ชลบุร
โอ้
ดีไหม
สะเชิงเทราชลบุรี
ตีอยู่
อืมอืม
โคราชไปหมดแล้วครับ
อืม
ขอให้แต่มี
ไอเราพาไปตีอยู่บ้านตี
แล้วชีวิตครอบครัวครอบครัวมีครอบครัวไหม
ไม่มีครับครอบครัวไม่มี
ไม่มีหนุ่มโสด
ไม่มีเคยมีความรักไหม
เคยมีอยู่ความรักครับผมแต่ก็ไม่ไม่
เนี่ยพรหมจรรย์ยัง
แอบรักเขาหรือยังไง
สบาย
ก็แอบรักเขาไปนะ
เขาแอบรัก มีใครมีใครมีใครแอบรักเราไหม
อืม
อืม
มีแต่เขาก็ไม่แสดงหรอกเขาไม่มีกันเขาไม่แสดงออกเหมือนกันเลย
<laughs>
เขาก็งำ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 เหมือนกันแหละ
เออ
เออประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้น
วันนี้ก็ห้าสิบปี
คือนายเขาจะบอกเราก็เขาก็ไม่กล้าบอก
ตอนนี้ก็
อิสระ
เออ
ห้าสิบ
ทุกวันทำอาชีพอะไรมั่งที่
อ่าทั่วไปครับผมทำอาชีพทั่วไป
ให้บอกว่ามีสวนยางด้วยใช่ไหม
มีอยู่ก็ประมาณนี้สามไร่สี่ไร่ครับไม่เยอะ
ก็ศูนย์อย่าง
อ๋อก็พอได้ซื้อพริกน้ำปลาว่างั้นเนาะ
พอเลี้ยง พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินไป
อืมนิดนิดหน่อยหน่อย
นิดหน่อยไม่ได้เยอะมากมาย
ก็ไม่สวนยางก็คงไม่ได้กรีดตลอดหรอกเนาะมันก็มี
ไม่ครับเออ
ช่วงนี้
พัก
นี่
ปิดหน้ายางอ่ะแรง
เป็นช่วง อ๋อ
เดือน
ใบ
มีนาเมษานี่ปิดแล้วครับใบร่วง
ใบผลิ
จริงๆแล้วเฮียเบี้ยวนาชัยซาโบนี่ก็จะอยู่คู่กันตั้งแต่เด็กๆกันแหละไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด ตอน
พี่ลูกน้องกันเนาะ
เออ
จะไปไปไหนวะพี่ลูกน้องนี่
บางช่วงก็แยกย้ายกันไป
มีมีบาง
มีหน้าที่แ
ช่วง
ไปสักพักหนึ่งหายไป
ต่ละคนเนาะบางคนกลับไปมีครอบครัวทางอื่นไปรับจ้างที่อื่นแต่ตอนนี้
มันไม่
ทุกชีวิตกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน
มัน
อืม
โค้ง
มีความสุขอะกลับบ้านเกิด
อืม
ถึงมีกินบ้างไม่มีบ้างมันก็โอเค
โค้งโค้งโควิดนี่ก็ต้องมาเจอกันแล้วเนี่ยหมดโควิดแล้ว
แล้วชัย มีวีรกรรมของซาโบเคยจำได้ไหม วีรกรรมที่ว่าแบบติดตาติดความรู้สึกว่าเออซาโบสมัยเด็กๆมัน เคยจดจำเหตุการณ์ที่ว่าตลกตลกหรือมึน
ไม่ ไม่มีมีจำแบบ จำแบบโกรธมันด้วยตอนนั้นอ่ะ
ๆเป็นอะไร
เตะบอลชิง กีฬา ตำบล
ครับ
ตอนนั้นตอนนั้นนะขายหมู
อืมอืม
ชำแหละหมูขายบอกว่าเออเดี๋ยวให้หมูตัวหนึ่งต้องให้ได้แชมป์นะ โอ้วันนั้นมัน กับไอ้ ไอ้แหลมไอ้ไอ้ไอ้อะ
อ่า
เออ
เป็นไง
มันไม่มันไม่นอนอ่ะ มันกินทั้งคืนนะพรุ่งนี้เตะบอลอ่ะจะกระทืบมันในสนามบอลอ่ะ
โอ้อย่างนั้นมันก็เสียการทรงตัวดิ
เสียดิเล่นไม่ได้อ่ะ
อืม
โอ้ยแทบจะปาดคอจริงนะ
ตัดไปตรงนี้
แต่ปกติแล้วซาโบนี่เขาเป็นคนเล่นบอลเก่งนะ
เออเก่งเร็ว
แข็งแรง
ไปตรงนี้ได้ไหมรัดไปตรงนี้เลย
เออ ไอ้แหลมมันกันประตูไงตัวเล็กนี่จับประตูดีอ่ะ
อืม กินทั้งคืน
กินทั้งคืน
ไปไกลแหลม
พาไปเตะบอลโอ้โหไปจะเชือดอยู่ที่
โอ้
ไป
แต่ก่อนเตะอยู่หนองแรงเนาะ
ไปไกลจาจาแหลม
อืมอืม
ได้ชิงด้วยปีนั้นอ่ะ
ครับ
โอ้โหอุตส่าห์เตรียมหมูให้ตัวเลยเลยได้แชมป์อ่ะ
อืม จะมาได้หมูตัวหนึ่งแน่นอนนะ
เอง
รอไป
โคตรแค้นเลยอ่ะ
ถึงสว่างเลย พอวิธีหมูอยากกินหมู
ไม่ ไม่หลับไม่นอน
มีหมูก็ไปนั่งเฝ้าเขียงนี่แล้ว
เออ แล้วมีอีกรอบนึงอ่ะ
อืม
มันปรับอย่างเทพเออเราสองคน พารับมันไปเปลี่ยนมวยคู่
อ๋อเฮียเบี้ยวจำได้อยู่
มันก็หมดเจ็ดพันอ่ะงวด
โอ้โหมาจากรถไฟครับน้อง
โอ้ยกสามไอ้นั้นมันร้องไห้แล้ว มันจะลงแล้วแต่
พอขี่รถมาจากรถไฟมันก็เหนื่อยแล้ว
พี่เลี้ยงมันให้สู้
อ๋อวิธีกรรมการต่อยมวยเออ
ขึ้นยกสี่มันเตะผิดครั้งเดียวไปเลยโอ้
อื
อืม
ม
โหออก
ออกทะเลไปเลย
ทะเลเลย
มันมันวืบเลย
อ่ะหลายๆท่านก็พอรู้ประวัติซาโบ้พอสังเขปนิดหน่อยพอหอมปากหอมคอเนาะ
นี่ก็อยู่เนี่ย
ลงมาพ่อ
ไม่ได้เจาะละเอียดอะไรมากมาย
ลงมาพ่อกำลังใจ ปกให้ทีหนึ่งแล้ว
ซาโบ้ก็ ในวัยห้าสิบชีวิตไม่ไม่เคยมีคู่ครองไม่เคย
ใจเชียร์สุดๆเลยน้อง
ไม่เคยมีคู่ครอง
พรหมจรรย์ยังอยู่ครบ
ไม่เคย
อืมโดยยัง ไม่ขาดไม่หาย
เอาเอาถามจริง เคยเสียตัวให้ใครไหม
โอ้ไม่เสียแล้วครับ
โอ
บริสุทธิ์
้
อืมรู้สึกเป็นของครับโดนแทงจะจับแล้ว
ผุดพอง เนี่ย
โอ้
อยู่นิ่งเลยครับ ไข่เริ่มเลยครับ
ตอนนี้ก็
สิบต่อหนึ่งครับต่อสิบต่อหนึ่ง
ทราบประวัติซาโบพอสังเขปก็เดี๋ยวสักสายๆ
พันหนึ่งเอาร้อยหนึ่งอ่ะ
ซาโบกับน้าชัยก็จะไปทำงาน
พอไปจับอีก
ตามวิถีของเขาอะนะ แต่วันนี้เช้าๆก็มานั่งคุยกันก่อน
นั่นแหละก่อนไปทำงาน
อืมก็จะไปทำงานหกโมงเช้าเช้าเจ็ดโมงเข้างานแล้ว
วันนี้
ครับพอทำสายกว่านี้ไม่ไหวมันร้อน
อืม
ช่วงนี้ร้อนมากๆเลย
เดี๋ยวนี้ว่างๆอ่ะเดี๋ยว
สู้ไม่ไหวครับเพื่อนเนี่ยฝนตกเหนื่อยอุ้ยของปลอมนี่
ไปหา จับ
ถ้างั้น
กิ้งก่า
เออ
วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะ
โอเคครับ
ครับครับ
แต่พ่อ
โอเค
โอเคครับผม
รู้จัก พอรู้จักไอ้
ครับพอเอ่อเซิร์ฟตอนเช้า
น้าชัยกับซาโบว่าชีวิตความเป็นมาเป็นยังไง
รับบรรยากาศตอนเช้าเย็นๆ
อืม
ครับ
ไงก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่าน
เช้ามาอาบน้ำอาบน้ำสดชื่นครับทำงาน
เออ
อาโชคดีทุกคนวันนี้สบายดี
ทำการ
เออ
ครับผม
ทำงานด้วยมีความสุข
รบกวนสองท่านแค่นี้เนาะวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีทั้งสองท่าน
ครับครับ
ไปทำงานให้ประสบความสำเร็จ
อากาศเย็น
ให้มีชีวิต
อืมลม
วันทั้งวันวันนี้มีแต่เจอเจอแต่ความสำเร็จความสุข
เออ อ่าความ
นะ
เย็นก็มา
ความเจริญ
ครับขอบคุณทั้งสองท่านมากครับ
ค่อย โอเค
ครับผม
สวัสดีครับ
เออ